แจ้งข่าวพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวนะคะเงินช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวยังคงจ่ายต่อเนื่องค่ะตั้งแต่วันที่ 17 ถึง 24 ธันวาคม 2564 เลยนะคะวันนี้มีแผนการจ่ายมาฝากคุณผู้ชมด้วยค่ะใครที่ยังคงไม่ได้รับการโอนเงินอย่าเพิ่งตกใจธกส.ยังคงจ่ายเงินต่อเนื่องตามแผนการจ่ายของทางธนาคารธกส.ตั้งแต่วันที่ 17 ถึงวันที่ 24 ธันวาคม 2564 เลยค่ะติดตามรายละเอียดข้อมูลข่าวสารในช่องและก็แผนการจ่ายกันเลยค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวค่ะใครยังคงไม่ได้รับการโอนเงินยกมือขึ้นค่ะวันนี้มีแผนการจ่ายมาฝากคุณผู้ชมเราไปเริ่มที่จังหวัดพิษณุโลกเลยนะคะอัปเดตข้อมูลข่าวสารจากเพจธกส.สาขาหนองตมที่จังหวัดพิษณุโลกค่ะยังคงมีการโอนเงินค่าเก็บเกี่ยวหรือว่าเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ 1,000 บาทนะคะซึ่งวันพรุ่งนี้ค่ะวันที่ 17 ธันวาคม 2564 ธกส.สาขาหนองตมค่ะโอนที่ตำบลวังบนนะคะแล้วก็ 20 ธันวาคมโอนที่ตำบลมะต้องค่ะ 21 ธันวาคมโอนที่ตำบลศรีพิรมค่ะ 22 ธันวาคมโอนที่ตำบลตลกเทียมนะคะแล้วก็ 23 ธันวาคมโอนที่ตำบลวังค้องรวมไปถึง 24 ธันวาคมโอนที่ตำบลดงประคำค่ะและนอกจากนี้นะคะคุณผู้ชมที่จังหวัดกำแพงเพชรค่ะธกส.สาขาคลองขลุงนะคะก็มีการโอนเงินในส่วนของเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ 1,000 บาทเหมือนกันค่ะวันที่ 17 ธันวาคมนี้โอนที่ตำบลแม่ลาดแล้วก็คลองขลุงนะคะคุณผู้ชมพี่น้องเกษตรกรชาวจังหวัดกำแพงเพชรเตรียมความพร้อมรับการโอนเงินค่ะและพรุ่งนี้เช่นเดียวกันค่ะที่จังหวัดพิษณุโลกนะคะธกส.สาขาบางกระทุ่มค่ะก็ออกมาแจ้งข้อมูลข่าวสารในการโอนเงินค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ 1,000 บาทหรือว่าเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ 1,000 บาทเช่นเดียวกันนะคะวันที่ 17 ธันวาคมโอนที่ตำบลท่าตาลค่ะแล้วก็ตำบลไผ่ล้อมรวมไปถึงนครป่าหมากนะคะยังคงมีการโอนเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวอย่างต่อเนื่องเตรียมความพร้อมรับการโอนเงินค่ะธกส.สาขาบางกระทุ่มค่ะและนอกจากนี้นะคะคุณผู้ชมเงินค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ 1,000 บาทนะคะที่จังหวัดนครสวรรค์ยังคงมีการโอนเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาค่ะถ้าหากใครได้รับเงินแล้วก็ร่วมแสดงความคิดเห็นมานะคะไม่ว่าจะเป็นธกส.สาขาเก้าเลี้ยวค่ะสาขาชุมแสงสาขาตาดฟ้านะคะสาขาพยุหคีรีสาขาหนองเบนสาขาเขาชนกันสาขาบ้านหนองไผ่ค่ะสาขาแม่วงสาขาหนองต่างนะคะสาขาหนองบัวสาขาโกรกพระสาขาช่องแค สาขาชุมตาบงสาขานครสวรรค์สาขาลาดยาวสาขาหนองปลิงสาขาตาลศรีสาขาท่าตะโกสาขาบรรพตพิสัยแล้วก็สาขาไผ่สาลีนะคะรวมไปถึงสาขาศาลเจ้าไก่ต้อค่ะคุณผู้ชมก็ยังโอนเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวอย่างต่อเนื่องค่ะนอกจากนี้พี่น้องเกษตรกรทางภาคอีสานนะคะก็ยังคงได้รับการโอนเงินเหมือนกันค่ะไม่ว่าจะเป็นจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะที่เชียงขวัญบ้านขาเมืองบัวเมืองสวงเมืองใหม่สุวรรณภูมิสาบทเหล่าหลวงค่ะศรีสะเกษมีกันทรารมขุนหารโนนคูนปรางกู่ศรีรัตนะสกลนครมีธาตุนาเวงโพนาแก้วภูพานสองดาวนะคะ ที่ขอนแก่นก็จะมีดอนโมง ตลาดสินค้าเกษตรขอนแก่น บ้านทุ่มศรีจันทร์ค่ะ หนองกุงน้ำพอง หนองนาคำ หนองเม็กนะคะ นครราชสีมาก็จะมีเขาใหญ่ จอหอ เฉลียง ดอนหวาย บ้านเหลี่ยม วังน้ำเขียว สามแยกปากสีดา สูงเนิน หนองบัวตะเกียดค่ะ อุดรธานีนะคะ คุณผู้ชมก็จะมีกุดจับ กุมภวาปี น้ำโสม บ้านผือ สาขาเพน แล้วก็อุดรค่ะ บนราชธานีก็จะมีกุดข้าวปุ้น คำเจริญ ชัยมงคล ดอนจิก ตาลสุม แล้วก็เหล่าเสือโก้กนะคะ ที่บุรีรัมย์มีนางรองค่ะ บุรีรัมย์ ประโคน พุทธไทยสงฆ์นะคะ แล้วก็ลำปลายมาศหนองกี่ค่ะ ที่ชัยภูมิก็จะมีดอนสวรรค์ บ้านขวาว บ้านแท่น หนองบัวใหญ่นะคะ แล้วก็สารคามก็จะมีแก่ดำ ชื่นชม ตักกศิลา ศรีพิลา แล้วก็สี่แยกพยัคฆ์ค่ะ เอาละค่ะ พี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวภาคเหนือ ภาคอีสาน ภาคกลาง ภาคใต้ ภาคตะวันตกนะคะ เตรียมความพร้อมรับการโอนเงินในการจ่ายเงินนะคะ ติดต่อสอบถามไปยังธกส.หลายสาขาก็บอกว่าตามแผนการจ่ายในส่วนของธกส.จะมีการกำหนดการจ่ายให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าว ส่วนใครที่ลงทะเบียนไว้กับกรมส่งเสริมการเกษตรก็จะได้รับเงินตามโครงการแน่นอนค่ะนำข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆมาบอกหากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ